เขามีบริการของทานเล่นด้วย ร้านนี้นะคะ บริการเยี่ยมมาก ระหว่างรอนะคะ มีทั้งเครื่องนวด มีทั้งของทานเล่น และได้ยินมาว่ามีทำเล็บจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่า Haidilao เป็นร้านมาจากประเทศจีน บรรยากาศเขาเหมือนอยู่เมืองจีนเลยค่ะ ดู everything จะบอกว่ามันมีรายละเอียด มันมีแบบช่องเดียว สองช่อง สี่ช่อง เมนูพิเศษเขาจะมาแสดงให้เราดูด้วยอะ
ถ้าหนูมองแล้วมันเป็นเออ่ะ มันแสดงว่ามัน
ขอบคุณค่ะ เริ่มที่น้ำปลา น้ำมันหอย เต้าหู้ยี้ ซีอิ๊ว ซอสเห็ด เย้ หมูสุกแล้วเรามาทานหมูกันก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ Alice Lock Pao วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ห้าง Central World ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น เจ็ด นะคะ เดี๋ยวตามวันนี้เราจะไปทานอาหารอะไรกัน ตามกันไปเลยค่ะ วันนี้คนเยอะมาก ถึงมากที่สุด ข้างหน้าแน่ๆเลยค่ะ แต่แน่ๆเฉลยค่ะ ตอนนี้เราพามาที่ร้าน Haidilao Hot Pot ค่ะ อยู่ Central World ชั้น เจ็ด นะคะ ระหว่างรอคิวค่ะ คิวยาวมากค่ะ แล้วก็เราไม่ต้องยืนรอด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี เอส เอ็ม เอส เด้งมาบอกเราว่าถึงคิวเราแล้วนะคะ คิวยังแน่นๆ เดี๋ยวจะพาลิศไปทานของทานเล่นก่อน เขามีบริการของทานเล่นด้วย ร้านนี้นะคะ บริการเยี่ยมมาก ระหว่างรอนะคะ มีทั้งเครื่องนวด มีทั้งของทานเล่น และได้ยินมาว่ามีทำเล็บจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ โอ้ my god ของทานเล่นถูกใจแม่และเด็กมาก นี่ค่ะ มีทั้งขนม สีฟ้าเป็นรสนม สีแดงเป็นช็อกโกแลต มีขนม เอ บี ซี แล้วก็มีบริการน้ำดื่ม มีไอศครีมด้วยค่ะ ทานฟรีตอนนี้ได้เลย อลิสมาเลือกไหม อลิสเลือกสตรอเบอรี่ค่ะ รสอะไรคะ อันนี้เขาให้หนูฟรีเลยนะเนี่ย ดีใจไหม โอ้ my god มีทำเล็บจริงๆค่ะ อยู่ตรงนี้หน้าร้านเลยค่ะ เราจะได้ทำไหมนะ ร้านหม้อไฟ Haidilao เขามีบริการน้ำลำไยระหว่างรอด้วยค่ะ งงอ่ะ แค่เริ่มแรกก็ชอบแล้ว น้ำลำไยเหมือนอยู่ประเทศจีนกลิ่นไอไม่หวานเลยอ่ะ น้องอลิสติดใจไอติมฟรีค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาอีกถ้วยหนึ่ง ดีมากเลย แม่ชอบของฟรีนั่นเองค่ะ ไอศครีมฟรีค่ะ ฟรียังอร่อย ถึงคิวเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ รอไม่นานมากนะคะ ประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้รู้สึกสนุกเหมือนมาเที่ยวเมืองจีนเลยนะคะ เพราะว่า Haidilao เป็นร้านมาจากประเทศจีน บรรยากาศเขาเหมือนอยู่เมืองจีนเลยค่ะ ดู everything
นั่งตรงนี้ก่อนได้ไหม
ทุกสิ่งทุกอย่าง เด็กๆก็ชอบด้วย ร้านเขาสะอาดและกว้าง
แม่พ่อ
เราจะมาดูซุปก่อนขั้นแรก สั่งผ่าน iPad จะบอกว่ามันมีรายละเอียด มันมีแบบช่องเดียว สอง ช่อง สี่ ช่อง พี่เขาแนะนำว่าเรามากันน้อย เพื่อความคุ้มเราสั่งสี่ช่องแล้วเลือกเป็นช่องน้ำเปล่าได้ค่ะ <laughs> จะได้ประหยัด เดี๋ยวเราจะสั่งให้ดูน้ำซุปเปล่า สองช่องอ่ะขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเราจะเลือกซุปตัวใหม่ น้ำซุปนมหม่าล่าใหม่ค่ะ แอดเข้าไปค่ะ
แต่หนูไม่กิน
หนูอลิสจะเอาซุปเห็ดหรือซุปไก่
ซุปเห็ด
โอเค น้องอลิสเลือกซุปเห็ดนะคะ อ่า นี่ค่ะซุปเห็ดได้แล้ว อ๋อ เขาให้เลือกฝั่งได้อ่ะ งงเลยจ้ะ เพิ่มระดับความชาความเผ็ดได้อีก สั่งไม่ใส่เห็ดได้ด้วยนะคะ แต่น้องอลิสชอบ ความชาเราไม่เพิ่ม ความเผ็ดเราไม่เพิ่ม สั่งเสร็จแล้วค่ะ
หมาล่าก็จะให้
ไปสั่งอาหาร โอ้ ทีนี้เยอะเลยนะคะ เมนูพิเศษเขาจะมาแสดงให้เราดูด้วยอะเส้นนุ่มกังฟูพี่เขาจะมาทำเส้นให้เราดูที่โต๊ะ เมื่อกี้สั่งหมูไป สั่งปลาไป สั่งผักไป สั่งลูกชิ้นไป เนื้อวัวเขาเยอะมากเลยนะคะ ดูไปน้ำลายหกไปด้วย กดสั่งแล้วนะคะ นี่เห็นราคาด้วย หนึ่งพันกับห้าสิบเอ็ดบาท เย้ สำเร็จแล้วค่ะ เขามีน้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ให้ตักเองนะคะ โอ้ว้าว เยอะมาก เริ่มที่น้ำปลา น้ำมันหอย เต้าหู้ยี้ ซีอิ๊ว ซอสเห็ด ซอสซาชา หม้อไฟซุปหม่าล่า โอ้ my god แล้วก็เครื่องปรุง มีพริก มีกระเทียม มีต้นหอม แล้วก็จะผสมซอสงาก็ได้ หรือน้ำส้มสายชู เดี๋ยวมาเริ่มผสมกันสักถ้วยก่อน แต่เรายังไม่ได้ถ้วยน้ำจิ้มอะสิ อ๋อ มีอยู่ด้านล่างนะคะ ตอนนี้คือเหมือนมาเที่ยวเมืองจีนจริงๆแล้วค่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนเตรียมพร้อมก่อน เดี๋ยวจะผสมทำน้ำจิ้มตัว signature ตัวนี้ เขาจะมีบอกไว้หมดเลยนะคะ จะต้องมีกระเทียม ถั่วลิสงบด ต้นหอมผักชี เราชอบต้นหอมเยอะเราก็ใส่ แล้วก็มีหมูสับกับพริก นี่คือหมูสับจริงๆอ่ะ ใส่พริกเยอะเราชอบ
หนูจะเอาอันนี้มาเป็น
เต็มเต็มแล้วเราจะจิ้มยังไง อันนี้คือน้ำจิ้มหม่าล่า เดี๋ยวรอซุปหม่าล่ามาแล้วใส่ลงไปค่ะ ออเดิร์ฟทานเล่นนะคะ เป็นยำแตงกวา อันนี้ฟรี ส่วนน้ำจิ้ม
หนูไม่ใช้
คิดท่านละ สี่สิบห้า บาท เด็กไม่คิดนะคะ จิ้มให้คุ้มกันไปเลยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปมาแล้ว นี่นะคะ ที่ทำน้ำจิ้มสูตรหม่าล่า นี่คือน้ำจิ้ม โอ้ my god เครื่องแน่นมาก
ขอคงเองได้ไหม
อ่ะแต่เผ็ดนะลูก
หนูจะคงเองหนูไม่ได้กิน
อ่าน้องอลิสกำลังช่วยคน
ต่อย
นี่คือน้ำจิ้มหม่าล่าเราใส่ซุปหม่าล่าลงไปก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มหม่าล่าค่ะ น่าทานไหมล่ะ และยังมีน้ำจิ้มอีกหลายแบบเลยนะคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ ชอบแบบนี้ที่สุดค่ะ แบบนี้แหละเด็ด
สุโกย
ปลาสดมาก ปลากระพงแดง
แม่คะ
อันนี้เป็นซุปเห็ดนะคะ เหมือนชาบูน้ำดำอะค่ะ แต่เดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่าใช่เปล่า แต่พี่เขาบอกมาอย่างนี้ อันนี้เป็นซุปเปล่าค่ะ ก็สามารถต้มได้ มีอ่างจ้อ เก๋ากี้ อันนี้โอ้โห หม่าล่า หม่าล่านม บอกเลยว่าอันเนี้ยชอบถูกใจ นี่เห็นไหมแดงๆหม่าล่าแล้วขาวๆเป็นนม เดี๋ยวพี่เขาจะมาแสดงโชว์เส้นนุ่มกังฟูนะคะ เริ่มเลยค่ะ เลือกได้ด้วยค่ะ จะรับเป็นเส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก เราเลือกเป็นเส้นเล็กนะคะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ
วันเกิดแม่ทำไมไม่มาสักที
ใกล้ถึงแล้ว <laughs>
ถ้าหนูมองแล้วมันเป็นเออ่ะมันแสดงว่าวัน
ขอบคุณค่ะ ใช่ โอ้โห งงเลย ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ วันนี้ที่ร้านเขามีเซอร์ไพรส์เราด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ แล้วก็ยก เซตสาหร่ายบะหมี่ไข่นกกระทามาให้เราค่ะ ไม่รู้เลยจริงๆว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์เราแบบนี้ เรามาเริ่มที่หมูคุโรมุตะสไลด์ นี่ เราไม่ลวกแข็งเกินไปนะ
มันรั่ว
ชืดนี่คือหมูสไลด์ค่ะ เย้ หมูสุกแล้วเรามาทานหมูกันก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู หืม ร้อนมาก หืม หมูนุ่มมาก แต่น้ำซุปคือสุดยอดเลยค่ะ ปลากระพง ปลากระพงแล่สด สดจริงๆจ้า ต่อด้วยปลา อืม น้ำซุปจะออกมันมากนะคะ ถ้าใครชอบทานมันทานได้ ถ้าใครไม่ชอบทานมันก็สามารถเลือกเป็นซุปอื่นได้ ลองทานแบบแซ่บ จิ้มน้ำจิ้มเพิ่ม อืม น้ำจิ้มอร่อย อืม สาหร่าย เต้าหู้สดค่ะ ว้าว เต้าหู้สุกแล้ว นี่น่ากินมาก ที่สุดของที่สุด เป็นไงล่ะ นี่ แต่หน้าตาตอนนี้เหมือนกิมจิ เดี๋ยวมาชิมรสชาติ อันนี้เป็นเส้น เส้นกังฟูค่ะ เหมือนบะหมี่ผสมเส้นใหญ่ มาต่อที่เต้าหู้นะคะนี่ อืม เต้าหู้นุ่มมาก เป็นเต้าหู้ที่หอมถั่วเหลืองเข้มข้นเต้าหู้ดีมาก เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะยังมีลูกชิ้นอีกนะคะ แล้วก็ยังมีหมูคุโรบุตะด้วย เดี๋ยวรอติดตามค่ะ ต่อด้วยสันคอหมู นี่คือสันคอหมูสไลด์ค่ะ ขอกินกับน้ำซุปเห็ด สันคอหมูสไลด์ค่ะ ถ้าใครชอบแบบ basic ก็จิ้มซีอิ๊วค่ะ แบบ basic ก็ได้นะคะ อืม เนื้อหมูหวานๆ จิ้มกับซีอิ๊วหอมๆ ซีอิ๊วใส่ต้นหอมด้วย มีอีกแบบหนึ่งนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ เจ๋งอ่ะ มาร้านเดียวได้สามแบบ เหมือนกินชาบูสุกี้แล้วก็หม่าล่าด้วย โอ้โห เลิศ นี้เป็นลูกชิ้นรวมค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ ตุ้ม ตุ้ม ซุปเปล่าแล้วก็ไม่เปล่าแล้วค่ะ ตุ้ม อันนี้นะคะเป็นลูกชิ้นรวม เราอยากจะทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ว้าว ลูกชิ้นกุ้งเด้งๆ ลูกชิ้นกุ้งที่แปลกไม่เหมือนที่ไหน เด้งๆอะค่ะ แต่ว่าหอมกลิ่นกุ้งมากเลย ตอนนี้เรากินหม่าล่าไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เลยตบท้ายด้วยกินแบบใสๆจิ้มซีอิ๊วแล้วจ้ะตอนนี้ อืม ฟองเต้าหู้ จิ้มซีอิ๊วอร่อย นิ่มๆลื่นๆเป็นแผ่นๆยาวๆอ่ะ นี่เส้นบุกค่ะ ได้แล้วค่ะ เส้นบุกสุกแล้ว นี่ กินคู่กับหมู จิ้มดีไหมอ่ะ จิ้มนิดนึงแล้วกันเนาะ พอเอาเส้นบุกจิ้มกับซีอิ๊ว อารมณ์เหมือนทานอาหารญี่ปุ่นเฉยเลยค่ะ ไม่ใช่เส้นบุก มันคือมันฝรั่งเส้นน้ำตกค่ะ ไม่ใช่เส้นบุก รสชาติก็คือ หวานหวานกรอบกรอบ นี่คือลูกชิ้นสาหร่ายค่ะ จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ดีกว่า จะน่าจะเข้ากว่า อันนี้เป็นลูกชิ้นห่อสาหร่ายแบบสูตรจีนนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรจีนจ้า เดี๋ยวดูรสชาติก่อน อืม จีนค่ะจีน ทุกอย่างมีความมันแม้กระทั่งลูกชิ้นห่อสาหร่าย สาหร่าย แล้วก็จะมีมันหมูแทรกเล็กๆข้างใน บวกกับน้ำซุปที่มีมันนะคะ มันก็ได้รสชาติอรรถรสอร่อยไปอีกแบบ กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ เดี๋ยวจะมาทานขนมหวานก่อนกลับ มีสาคูนมสดแล้วก็ถั่วเขียวลูกเดือยต้ม นี่เป็น ถั่วเขียวลูกเดือยต้ม อืม เป็นลูกเดือยจีน ลูกเดือยใหญ่ๆ แล้วก็ถั่วเขียวหวานนิดๆ อร่อย อันนี้บอกว่าอร่อยคืออร่อยเลย ครบรสครบเครื่องมากเหมือนมาประเทศจีน มาชิมสาคูนมสดค่ะ อืมขนมหวานเขาเจ้มจน นมสดเยอะมาก แล้วก็ออกหวานหวานนิดนึง อร่อย ขอตัวทานก่อนนะ นี่นะคะ เช็คบิลเรียบร้อยแล้ว เราทานไปอิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดที่เราทานไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ แต่เราก็ทานจนอิ่ม มีทั้งผักปลา หมู ลูกชิ้นครบเลย น้ำซุปของเรานะคะ สองน้ำซุป สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อิ่มอร่อย สนุก Review ร้าน Haidilao Hot Pot ถ้าใครที่อยากจะลองรสชาติชาบูสไตล์จีนจริงๆ ต้องมาลองร้านนี้นะคะ จุดเด่นของที่ร้านนี้เลยนะคะ ที่บอกเลยว่าว้าวจริงๆ
บะหมี่
บะหมี่อลิสบอกบะหมี่ การบริการดีเยี่ยมจริงๆค่ะ มาที่นี่สนุกค่ะ เพราะว่าไหนจะมีทั้งเลือกซุป ผสมน้ำจิ้ม ตักขนมหวานผลไม้อีก แล้วก็ยังมีแสดงเส้นหมี่กังฟูด้วยจ้า แล้ว birthday อีกจ้า กิจกรรมเยอะจ้า ทำเล็บอีกจ้า ไอศครีมฟรีอีกจ้า ขนมฟรีน้ำฟรีจ้า ก็คือมาที่นี่ก็สนุกค่ะ ทุกคนลองมาทานกันดูนะคะ ฝากกดติดตาม Alice Lock Pao ตอนหม้อไฟ Haidilao สาขา Central World ชั้น เจ็ด ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ